นี่มีความคืบหน้าจากคุณดอนปรมัตถ์วินัยนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะวันนี้ก็มีการประชุมคณะกรรมการระดับชาติ
ครับ ครับ
เพื่อเตรียมการจัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC และการประชุมที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ในช่วงที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจะประชุม APEC Summit เนี่ยนะฮะ สองพันหกสิบห้า
ครับ
นะฮะบอกว่าในการประชุม APEC ครั้งนี้ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ยถือเป็นการประชุมที่ยิ่งใหญ่ในรอบสามปีที่มีการประชุมเต็มรูปแบบและเป็นเวลาที่เหมาะสมต่อการฟื้นฟูสถานการณ์ของโลกโดยเฉพาะเศรษฐกิจที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมทั้งความขัดแย้งที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
รัฐมนตรีดอนบอกว่าในการเป็นเจ้าภาพจัดประชุมเราต้องทำให้ประเทศต่างๆที่เข้าร่วมประชุมได้รับประโยชน์เต็มที่
อืม
เพราะบุคคลที่จะเดินทางมายังประเทศไทยล้วนแต่เป็นระดับสูงสุดของรัฐบาลเสียส่วนใหญ่แต่ก็มีผู้แทนมาบ้างนะแล้วก็ยืนยันว่าทุกประเทศใน
อืม
ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจมาประชุมหมด
ครับ
เพียงแต่ว่าจะอยู่ในระดับไหนเท่านั้นคนที่มาเนี่ยนะซึ่งส่วนใหญ่ต้องการที่จะมาร่วมประชุม
อืมส่งระดับไหนมา ครับ
แต่ก็มีบางประเทศที่มีปัญหาภายในถือว่าเป็นเรื่องปกติในการประชุมไทยก็ไม่ได้ติดใจเรื่องเหล่านี้
อืม ครับ
เรามีการเตรียมพร้อมเตรียมความพร้อมทุกด้านเรื่องการต้อนรับการรักษาความปลอดภัย
อืม
ส่วนที่ยังเปิดเผยว่ามีผู้นำผู้นำประเทศไหนมาบ้างนั้น
ยังยังไม่เปิดเผยว่ามีใครมาบ้าง
ยังไม่เปิดเผยเนี่ยนะฮะ
ครับ
เพราะมีการขอร้อง
อืม
เนื่องจากปัญหาเรื่องความปลอดภัยแต่ละประเทศจึงยังไม่สามารถเปิดเผยได้แต่ในฐานะประเทศเศรษฐกิจต่างๆยืนยันว่าจะมาแน่นอน
ครับ
นะครับบอกว่าที่ประชุมวันเดียวกันเนี่ยฮะได้ประชุมทุกเรื่อง
ครับ
ทั้งเรื่องป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ความปลอดภัยความมั่นคงเรื่องจราจรซึ่งต้องไม่กระทบต่อสภาพปกติของบ้านเมืองของเราด้วย
ครับ
รวมถึงกิจกรรมต่างๆทั้งการประชุมย่อยการประชุมพูดคุยที่ไม่อยู่ในกรอบของ APEC
ครับ
ซึ่งแต่ละประเทศก็ได้มีการนัดหมายกันรวมถึงขอหารือกับเราด้วยนะครับ
อืม
นักข่าวก็ถามทีนี้นะแขกพิเศษสามประเทศที่ตอบรับการเดินทางมามีประเทศใดบ้างอ่านี่นอกจาก
ครับ อา
ยี่สิบเอ็ด เขตแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
อีกสามประเทศที่เป็นแขกพิเศษมีใครตอบรับแล้วบ้างท่านดอนบอกว่านอกจาก
อา
ยี่สิบเอ็ด ประเทศเขตเศรษฐกิจแล้วยังได้เชิญท่านสมเด็จฮุนเซนนะฮะนายกรัฐมนตรีกัมพูชาในฐานะประธานอาเซียน
อืม ครับ ครับ
หนึ่งคนนายเอมานูเอลมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศส
ครับ
และก็เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซิสอันซาอุดนะฮะมกุฎราชกุมารซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีกลาโหมของซาอุดิอาระเบีย
ครับ ครับ
องค์รัชทายาทนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่ค้างกันมาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา
ครับ อืม
ที่พลเอกประยุทธ์ได้เดินทางไปเยือนซึ่งทั้งสองประเทศได้เตรียมการไว้แล้ว
ครับ
ทั้งนี้การคาดหวังผลที่ตามมาจากการประชุมระดับต่างๆคนไทยก็จะได้รับประโยชน์นะครับ
ที่ว่าจะมีผู้ติดตาม แปดร้อย คนอะนะครับ
โอ
อ้า
ถามว่าแขกที่รับเชิญอย่างเป็นทางการที่จะมาเยือนทำเนียบรัฐบาลมีประเทศใดบ้าง
ครับ
ท่านดอนบอกว่าก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ประเทศนะ
อืม
รวมถึง
ครับ
ประธานาธิบดีสหรัฐประชาชนจีนท่านสีจิ้นผิง
โอ้ เฮียสีก็มา
ซึ่งจีนถือเป็นการเยือนพิเศษเพราะมีการพูดคุยกันมานานแล้ว
ครับ ครับ
ส่วนประเทศที่ส่งตัวแทนมาอาทิมาเลเซีย
อ้อ ทำไมล่ะ?
เนื่องจากเขากำลังมีการเลือกตั้งในประเทศในวันที่
อ๋อ
ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน
ครับ
และเม็กซิโกก็มีปัญหาในบ้านเมืองเขานะครับ
ครับ
ส่วนอ่าเชิญนะ
ส่วน สหรัฐนะครับ จะส่งนางกมลา แฮร์ริส นะครับ รองประธานาธิบดีมาแทน ตามที่โฆษกสหรัฐชี้แจงไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
โอ้
ในขณะที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงและไต้หวันเนี่ยถึงแม้ไม่ได้เป็นประเทศ
โอ้
แต่ว่าสำหรับ APEC จะเรียกว่าเป็นเขตเศรษฐกิจ
อือฮึ
คือ APEC เนี่ยเขาจะไม่เรียกประเทศสมาชิกนะเขาจะเรียกว่าเป็นเขตเศรษฐกิจนะครับ
ครับเขตเศรษฐกิจ
เพราะว่าเขาตัดเรื่องของการเมืองออกไป เพราะฉะนั้นไต้หวันและฮ่องกงเนี่ยเป็นจะเป็นอีกเขตเศรษฐกิจแยกออกมานะครับ ที่เหลือก็จะเป็นระดับผู้นำที่จะเดินทางมา ส่วนวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซีย อันนี้คงต้องรอต่อไป ถึงวันนี้ยังยืนยันตามนี้ก่อน ส่วนจะเปลี่ยนหรือไม่ต้องรออีกสักระยะ อันนี้คุณดอนบอก แล้วก็บอกว่าส่วนสำคัญที่สุดที่ไทยในฐานะเจ้าภาพต้องดูแล คือความปลอดภัยระดับสูงสุดของผู้นำแต่ละประเทศ และเหตุผลที่ไม่สามารถตอบได้ว่า แต่ละประเทศมีผู้นำคนไหนเดินทางมาประชุมบ้าง ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยนี่แหละ ขอให้อดใจรอ ไทยพยายามทำให้เกิดความชัดเจน และเตรียมการต้อนรับไป รวมไปถึงการรักษาความปลอดภัยอย่างเหมาะสม มาตรการที่เราต้องเตรียมรับมือในช่วงของการประชุมมีทั้งการดูแลด้านความปลอดภัย การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า การจราจร ต้องไม่กระทบกับสภาพปกติของบ้านเมือง ขณะนี้เนี่ยมีประเทศที่จะขอหารือทวิภาคีร่วมกับไทยจำนวนมาก จนยังไม่สามารถจัดลำดับได้เลยนะฮะ
ครับ
นักข่าวก็ถามทิ้งท้ายว่าการที่รัฐบาลจะครบวาระ จะไม่เป็นอุปสรรคในการหารือครั้งนี้ใช่ไหม คุณดอนบอกว่าไม่เป็นอุปสรรค เห็นได้จากการที่มีผู้นำประเทศมาร่วมเป็นจำนวนมากด้วยความตั้งอกตั้งใจ บางประเทศเนี่ยขอเวลาหารือเพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งไทยเรามีหน้าที่จัดสรรเวลาให้ลงตัวครับ
โอเคนะครับก็เดี๋ยวจะต้องรายงานความคืบหน้ากันเรื่อยๆนะฮะเรื่องของการประชุมซัมมิต APEC ในเดือนหน้านะครับซึ่งจริงๆก็
ใช่ครับ APEC ใช่ สุดยอดผู้นำ
จะเริ่มก่อน